Bearry Channel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ หลังจากที่ Bearry Channel ได้นำเสนอผีสาวไปแล้วถึงสองตนในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้ Bearry Ghost จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับผีสาวสุดสยองที่มีชื่อแปลกๆไม่คุ้นหูจากทั่วโลกอีกถึงห้าตนด้วยกัน พวกเธอจะเป็นอย่างไร จะมีความคล้ายคลึงกับผีไทยของเรามากน้อยแค่ไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง Patasola แค่ชื่อก็คงไม่คุ้นหูแล้ว แต่ก่อนจะไปดูว่าปีศาจสาวตนนี้จะมีรูปร่างที่แปลกประหลาดอย่างไร เราไปดูต้นกำเนิดของเธอกันก่อนดีกว่าค่ะ Patasola เป็นปีศาจในตำนานความเชื่อของชาวอเมริกาใต้ ต้นกำเนิดของปีศาจตนนี้มีหลายเรื่องเล่า แต่ส่วนมากมักเล่าว่า ตอนยังเป็นคนเธอเป็นหญิงสาวที่ชอบนอกใจสามี บางก็ว่าเธอฆ่าลูกของตนเองทำให้ถูกชาวบ้านขับไล่ให้ไปอยู่ในป่าเป็นการลงโทษ บางก็กล่าวว่าเธอเป็นหญิงชั่วที่ชอบยั่วยวนทั้งผู้ชายและผู้หญิง ด้วยเหตุนี้เธอจึงถูกสามีลงโทษด้วยการตัดขาข้างหนึ่ง แล้วนำขาข้างนั้นโยนเข้าไปในกองไฟ ทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว จากนั้นเธอก็กลายเป็นปีศาจที่มีรูปร่างประหลาด คือมีขาเพียงข้างเดียว ซึ่งจะรู้จักกันในอีกชื่อคือ ลา Patasola ที่แปลว่าหญิงสาวผู้มีขาเดียวคอยหลอกหลอนผู้คนตามป่าและภูเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Patasola จะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของหญิงสาวแสนสวยที่มีเสน่ห์ยั่วยวน เพื่อหลอกล่อให้ผู้ชายตามเธอเข้าไปในป่าจนถึงบริเวณที่ร้างผู้คน จากนั้นก็จะกลายร่างเป็นปีศาจขาเดียวที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว จับชายผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นดูดเลือดจนหมดตัว และฉีกเนื้อหนังกินอย่างสยดสยอง แต่อีกความเชื่อก็กล่าวว่า Patasola เป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่คอยดูแลป่าเขาลำเนาไพร และจะกระทำการโหดร้ายเฉพาะกับมนุษย์ที่มาบุกรุกบริเวณที่เธออยู่ ด้วยท่าทางที่ไร้ซึ่งความเคารพอย่างไม่น่าให้อภัยเท่านั้น สอง Lady Midday Lady Midday หรือโปลุตนิซาเป็นปีศาจในตำนานของชาวสลาฟ เธอมักจะปรากฏตัวออกมาตอนกลางวันของฤดูร้อนที่ร้อนจัด ในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่สวมชุดสีขาว ในมือถือเคียวหรือกรรไกรแบบโบราณ ผู้คนเชื่อกันว่า Lady Midday เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านที่ทำงานในตอนเที่ยงเป็นลมแดด ปวดเมื่อยตามต้นคอ หรือกระทั่งเป็นบ้า นอกจากนี้ยังเล่ากันว่าเธอจะเข้าไปพูดคุยกับคนที่กำลังทำงานอยู่กลางไร่นาที่ร้อนจัด แล้วตั้งคำถามยากๆให้ตอบ ถ้าคนคนนั้นตอบผิดหรือพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย เธอก็จะลงโทษด้วยการใช้เคียวในมือตัดศีรษะของคนคนนั้นจนขาดสะบั้น หรือทำให้เกิดความเจ็บป่วยต่างๆ Lady Midday สามารถปรากฏตัวในหลายรูปแบบ บ้างก็เป็นหญิงชรา บ้างก็เป็นหญิงสาวแสนสวย บ้างก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียง สิบสอง ขวบ พวกผู้ใหญ่มักใช้เรื่องราวของเธอมาขู่เด็กๆไม่ให้ไปวิ่งเล่นตามเรือกสวนไร่นา เพราะจะไปเหยียบย่ำและทำความเสียหายกับพืชผลที่มีค่า และป้องกันไม่ให้เด็กๆออกไปตากแดดตอนกลางวัน ซึ่งอาจทำให้เป็นลมแดดและล้มป่วยได้ สาม Peg Powler Peg Powler เป็นผีน้ำในตำนานเรื่องเล่าของชาวอังกฤษ เชื่อกันว่าเธออาศัยอยู่ที่แม่น้ำทีสที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศ วิธีการหลอกหลอนของเธอก็คือ เธอจะซุ่มอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำ คอยลากเด็กๆที่เข้ามาใกล้ริมฝั่งให้จมน้ำตาย พ่อแม่ผู้ปกครองจึงมักยกเรื่องราวของ Peg Powler มาขู่เด็กๆ ไม่ให้เข้าไปใกล้แหล่งน้ำ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ เล่ากันว่าผีตัวนี้มีลักษณะเป็นหญิงชราที่มีผมสีเขียว ชอบหลอกล่อมนุษย์ให้เข้าไปใกล้แหล่งน้ำ และทำให้จมน้ำตาย หรือจับกินเป็นอาหาร โดย Peg Powler จะดักรอเหยื่อที่เป็นผู้ชายอยู่ที่แม่น้ำทีส จากนั้นก็จะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของหญิงสาวแสนสวยที่มีผมสีเขียว ทำท่าเหมือนกับว่ากำลังจะจมน้ำเพื่อให้เหยื่อลงไปช่วย และในบางครั้งเธอก็จะปรากฏตัวอยู่บนบกในวันที่หมอกหนา เพื่อหลอกล่อผู้ชายให้เดินตามเธอไป จนกระทั่งตกลงไปในแม่น้ำ และกลายเป็นเหยื่อของเธอในที่สุด สี่ ลาไซโยนา ลาไซโยนาเป็นผีสาวจากเวเนซุเอลาและประเทศใกล้เคียง เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เธอมีชื่อว่าเมลิสา เธอเป็นหญิงงามที่มีสามีที่รักและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่เธออาบน้ำในแม่น้ำก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่า สามีของเธอได้นอกใจไปรักกับแม่ของเธอ เมลิสาทั้งตกใจและโกรธแค้นเธอรีบตรงกลับบ้านไปแล้วจัดการเผาบ้านฆ่าสามีและลูกชายที่นอนอยู่ในบ้านให้ตายทั้งเป็น แค่นั้นยังไม่สาแก่ใจเธอยังตามไปแทงแม่ของเธอจนตาย หากแต่ก่อนที่แม่ของเธอจะหมดลมไปนั้นก็ได้สาปแช่งไว้ว่า ต่อไปนี้เธอจะต้องฆ่าสามีที่นอกใจเพื่อแก้แค้นแทนผู้หญิงทุกคนบนโลก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาเมลิสาก็กลายเป็นวิญญาณแค้นตามล่าฆ่าผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์มาโดยตลอด โดยเธอมักจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของสาวงามที่มีเสน่ห์หากชายใดเข้าไปทักและหลงรักเธอเข้าละก็เธอก็จะล่อชายคนนั้นไปที่ลับๆในป่าจากนั้นก็เผยร่างจริงในสภาพน่าสยดสยองและฉีกร่างชายคนนั้นกินเป็นอาหาร ห้า Screaming Jenny Screaming Jenny หรือเจนนี่ผู้กรีดร้องเป็นเรื่องเล่าของผีสาวผู้น่าสงสารตนหนึ่งซึ่งมักปรากฏตัวบริเวณทางรถไฟบัลติมอร์แอนด์โอไฮโอของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวมีอยู่ว่า เจนนี่หญิงสาวผู้แสนดีแต่ยากจนเธออาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมเล็กๆใกล้กับทางรถไฟ แม้จะยากจนแต่เธอก็มักจะแบ่งปันอาหารให้กับผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอ จนบางครั้งเธอก็ไม่ได้กินอาหารที่เธอหามาเลย วันหนึ่งในปลายฤดูหนาวที่หนาวจัดเจนนี่นั่งขดตัวดื่มซุปอยู่ข้างกองไฟที่ช่วยให้เธออบอุ่นโดยไม่ทันสังเกตว่าได้มีสะเก็ดไฟปลิวมาโดนชายกระโปรงของเธอ กว่าจะรู้ตัวไฟนั้นก็ลุกไหม้ลามขึ้นมาจนเผาไหม้ร่างกายบางส่วนของเธอแล้ว ด้วยความตกใจเจนนี่รีบวิ่งออกไปตามรางรถไฟหวังจะขอความช่วยเหลือจากคนในสถานีรถไฟที่อยู่ไม่ไกลนัก ไฟเริ่มลามไปทั่วร่างของเธอทำให้เธอกรีดร้องออกมาอย่างทรมาน เจนนี่เริ่มเดินช้าลงและเจ็บปวดจนเกินกว่าจะได้ยินเสียงรถไฟที่แล่นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พนักงานขับรถไฟพยายามจะหยุดรถเมื่อเห็นร่างคนที่ไฟลุกท่วมอยู่ตรงหน้า แต่อนิจจามันสายไปเสียแล้วเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเจนนี่ดังขึ้นก่อนที่ร่างของเธอจะถูกบดขยี้ด้วยรถไฟขบวนนั้น ศพของเจนนี่ผู้น่าสงสารถูกฝังไว้ในหลุมศพที่ไม่มีป้ายชื่อในสุสานท้องถิ่น และภายในไม่กี่วันก็มีครอบครัวที่ยากจนย้ายเข้ามาอยู่ในกระท่อมของเธอและเรื่องราวของเจนนี่ก็ถูกลืมเลือนไป แต่หลังจากนั้นทุกวันครบรอบที่เธอตายผู้คนแถวนั้นก็จะเห็นร่างของคนที่ติดไฟวิ่งร้องขอความช่วยเหลือมาตามรางรถไฟ เหมือนเป็นการย้ำเตือนไม่ให้ลืมเรื่องราวของหญิงสาวผู้น่าสงสารคนหนึ่งที่จนบัดนี้เธอก็ยังพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคน เอาละจบกันไปแล้วสำหรับ Bearry Ghost ในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Bearry Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เอาละสำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็จะขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับผีสาวนามว่าลาปรัญชดา ผีพยาบาลสาวผู้ใจดี แต่มีชีวิตที่อาภัพเหลือเกิน เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ